คนมันบ่โก้ไฮโซเหมือนอย่างใครเขา ใครอยากสิเอาเป็นคู่ชีวิตดอกนา บ่ได้ร่ำรวยเป็นเพียงชาวไร่ชาวนา บ่มียศถาเชิดหน้าชูตาคือเพิ่น ชีวิตห่างๆ อ้างว้างบ่มีคู่เคียง แค่ได้ยินเสียงก็บอกรำคาญเหลือเกิน อยากมีคนฮักแค่คิดก็ผิดทางเดิน บ่กล้าเผชิญความจริงที่เคยถูกลืม คนโสถิ่มรอยยิ้มยังเบิดความหมาย เว้ามาอยากอาย แฮงฮ้ายปานแฮงซ้ำตื่ม บ่มีคนฮัก มีแต่คนอยากสิลืม บ่แม่นคนปลื้มของเธอคือเขาคนนั้น ชีวิตห่างๆ ทุกอย่างสุดแล้วแต่เธอ แค่ข้อเสนอเพียงเธอมองบ้างเท่านั้น คนมันโสด ไผน้อสิมาฮักกัน มีไหมคนนั้น เดินร่วม
พวงมาลัยก็ 10 บาทนะคะ สวยๆ งามๆ นะคะ
อย่าง 10 บาทจ้า
นี่ค่ะ 10 บาทเลยค่ะ 10 บาทเลยค่ะ พวงละ 10 บาท
คนโสถิ่มรอยยิ้มยังเบิดความหมาย เว้ามาอยากอาย แฮงฮ้ายปานแฮงซ้ำตื่ม บ่มีคนฮัก มีแต่คนอยากสิลืม บ่แม่นคนปลื้มของเธอคือเขาคนนั้น ชีวิตห่างๆ ทุกอย่างสุดแล้วแต่เธอ แค่ข้อเสนอเพียงเธอมองบ้างเท่านั้น คนมันโสถิ่ม ไผน้อสิมาฮักกัน มีไหมคนนั้น อยากเดินร่วมทางคนนี้ ไหมคนนั้น ฮักคนโสถิ่ม คนนี้
ค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าข้าวหยิงแขวนะคะ ภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่า ข้าวฉีกยิ้ม <laughs> กัน
คน
อันนี้คือ
มันบ่โก้ ไฮโซ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิเอิ้นว่าข้าว
อย่างใครเขา
พวมกำลังหยิงแขวเพิ่นว่า
ใครอยากสิเอา
ก็สิเป็นลักษณะนี้นะคะ
ชีวิตดอกนา บ่ได้ร่ำรวยเป็นเพียงชาวไร่ชาวนา บ่มียศถาเชิดหน้าชูตาคือเพิ่น ชีวิตห่างๆอ้างว้างบ่มีคู่เคียง แค่ได้ยินเสียงก็บอกรำคาญเหลือเกิน อยากมีคนฮักแค่คิดก็ผูกทางเดิน บ่กล้าเผชิญความจริงที่ถูกลืม คนโสถิ่มรอยยิ้มยังเบิดความหมายเข้ามาอยากอายแห้งหายไปแห้งซ้ำตืม บ่มีคนฮักมีแต่คนอยากยืม บ่แม่นคนปลื้ม ของเธอคือเขาคนนั้น ชีวิตห่างๆทุกอย่างถูกแล้วแต่เธอ แค่ข้อเสนอเพียงเธอมองบางเท่านั้น คนมันโสด ไผน้อสิมาฮักกัน มีไหมคนนั้นอยากเดินร่วมทางคนนี้
ค่ะนี่คือดอกบัวนะคะ มื้ออื่นนี่เป็นวันพระนะคะ นี่ก็ซื้อดอกบัวมานี่คือ
คนโสด
มัดละ10 บาท
รอยยิ้มยังเบิดความหมายเข้ามาอยากหายแห้งหายแห้งซ้ำตือ
นี่20บาทนะคะก็ถือว่าพอซื้อนะคะ
บ่มีคนฮักมีแต่คนอยากถือ บ่แม่นคน
ค่ะมื้อนี้เอิ้นว่าวันโกนเนาะหรือว่าวันศีลน้อยเนาะค่ะ
ของเธอ นั้น
มื้อนี้ก็สิกินหมาก
ชีวิตห่างๆทุกอย่างแล้วแต่เธอ
ไม้คือ ลิงคือหยัง <laughs> ค่ะนี่คือ
แค่ข้อเสนอเพียงเธอมองบางเท่านั้น
ทับทิมเนาะค่ะ หรือบ้านๆเราเอิ้นว่าหมาก
มันโสถิ่ม
ปีลาเนาะค่ะ
ไผน้อสิมาฮัก
อันนี้
มีไหมคน
อยู่ในอัน
นั้นอยากเดินร่วม
ทับทิมนี่ลุงดีเคยเป็นนัก
ไหมดอกนา
ขายสาวขายตรงมาก่อนนะคะ
ทั้งคนโสถิ่ม
เป็นผู้จำหน่าย
คน นี้
อิสระนะคะ เพิ่น ว่าใน เม็ดของทับทิมนี่ สิมีสารเปปไทด์สารเปปไทด์นี่ สิมีให้ คนเฮานี่ ไม่แก่ไม่เฒ่านะคะ
คน
เป็นสาร
มันบ่กู
ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ
ไฮโซ มันใจ
อยู่ใน
เขา
ทับทิมนี่
ใครอยากสิเอา
กินทับทิมบ่อยๆนี่
สู่ชีวิตดอก
จะทำให้อ่อนใบหน้าผิวพรรณอ่อนเยาว์นะคะพี่น้อง
บ่ได้ร่ำรวยเป็นเพียงชาวไร่
นี่จะบอกนะคะ มีแนวดีๆมาบอก
บ่มียศ
ว่านี่แต่ก่อนเคยเป็น
เชิดหน้าชู
คนขายเครื่องสำอางนะคะ
เพิ่น
เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาบอกให้ฟังนะคะ
ชีวิต อ้างว้างบ่มีคู่เคียง
อยู่ในเม็ดของทับทิม
แค่ได้ยินเสียงก็บอกรำคาญเหลือเกิน
มีสารอย่างหนึ่งที่ชะลอความแก่ชะลอริ้วรอย
อยากมีคนหักแต่คิด ทางเดิน บ่กล้าเผชิญความจริงที่
ค่ะสำหรับมื้ออื่น คือวันที่ 29
คนโส
กันยายนเนาะค่ะ
ทิมรอยยิ้มยังเบิดความหมาย
ที่นี่ก็มีนัด ฉีดวัคซีนเข็ม2เนาะค่ะ
มาอยากอายแห้งหายไปแห้งซ้ำตืม
จะเป็น แอสตราเนาะค่ะ ถึงหลายคนฉีดมากอะบางคนก็
บ่มีคนหักมีแต่คนอยากสิลืม
สะบักสะบอม บางคนก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แต่นี่ก็
บ่แม่นคนปลื้ม ของเธอคือเขาคนนั้น
ไอซิโนแวคนี่ก็ยังว่าสะบักสะบอมเติบอยู่นะคะเนาะ
ชีวิตห่างๆทุกอย่างสุดแล้วแต่เธอ
ค่ะถ้าว่า บ่เห็นยังดีมากอะ
แค่ข้อเสนอเพียงเธอมองบาง
ฝากเบิ่งฝากแยงช่องยังดีคนผู้หาย
นั้ น มันสุด
กับพี่น้องทุกคนเนาะค่ะเบิ่งแยงซอยนี่เด้อค่ะเด้อค่ะบ่เห็นยังดี
ไผน้อสิมา มีไหมคนนั้น
ยันว่า
ร่วมทางคนนี้
ยังดีมี อาการข้างเคียงเนาะค่ะ คือ แต่ยังดีก็สัญญาว่า สิกลับมาเนาะค่ะ กลับมาสานฝันให้เป็นจริงเนาะค่ะ ทุกคนมีฝันเนาะค่ะ
คนสูง
เมื่อมีฝันฝันย่อมเป็นจริงเนาะค่ะ
รอยยิ้มยังเบิดความหมายเมามาอยากอายแห้งหายไปแห้ง
ขอบคุณพี่น้อง ปองไปทุกหม่องทุกแจเนาะค่ะ ทุก
บ่มีคนหักมีแต่คน
อยู่หัวหายปลายหน้าเนาะค่ะ อยู่ตาม ร้านค้าร้านค้าอยู่ตามบ้าน
บ่แม่นคนปลื้ม
ตาม
ของเธอคือเขาคนนั้น
เมืองตามนาเนาะค่ะ
ชีวิตห่างๆ
อยู่ทุกหม่องทุกแจที่เป็นกำลังใจให้กับคนผู้หาอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะ
อย่างแล้วแต่เธอ แค่ข้อเสนอเพียงเธอมองบางเท่านั้น
ของมีพี่มีน้อง
มันสุด
นี่ก็
ไผน้อสิมาฮักกัน
ย่างมาบ่ถึง
มีไหมคน
ไก่กับไก่โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
นั้น
ขอแรงใจแรง
ร่วม
เชียร์นะคะ แรงสนับสนุนแรงผลักดัน แรงสุกอยู่
ทั้งคนโสด
จากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ให้ได้หนีไปฮอด
คนนี้
ฝันที่ มีไว้ ให้ถึงฝันเนาะค่ะ บอกง่ายๆว่า ให้ไปถึงฝัน ที่ทุกคนก็มีฝัน ทุกคนก็ มีฝันไปเรียบร้อยนะคะ ผ่านไปเรียบร้อย แต่สำหรับลิลลี่ก็ ยังอยู่เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกเสียงกระดิ่งกิ้งๆนะคะทุกการรับชม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะที่มีให้ กับคนผู้ฮ่ายอยู่ ซุมื้อเนาะค่ะ สวัสดีนะคะ See you again tomorrow. Bye bye.